กำลังงานไฟฟ้าขนาด 500 กิโลวัตต์ วัดค่า Power Factor ได้ 0.6 จงคำนวณหาค่ากิโลวาร์และค่ากิโลโวลต์แอมป์ในตัวอย่างนี้เขาให้คำนวณหาค่า Q กับค่า S นะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมมุมฉากมาช่วยคำนวณ เริ่มจากหาค่า S ก่อนแล้วกันนะคะ จากสูตร Power Factor เราต้องการหาค่า S หรือค่า kVA ก็ย้ายข้างหาได้เลยค่ะ ก็จะได้สูตรหาค่า S ออกมาดังนี้ แทนค่า P ลงไป แทนค่า Power Factor ลงไป กดเครื่องคิดเลขออกมา ก็จะได้ 833.33 kVA จดไว้ก่อนนะคะ ต่อไปไปหาค่า Q กันต่อเลยค่ะ โดยเราจะใช้ความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมมุมฉากมาหาดังนี้ เพื่อนๆยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ ว่าถ้าให้ความยาวด้าน P ยกกำลังสองบวกกับความยาวด้าน Q ยกกำลังสองรวมกันแล้วก็จะเท่ากับความยาวด้าน S ยกกำลังสองงั้นถ้าเราต้องการทราบค่า Q ก็ให้เราย้ายค่า P ไปไว้ฝั่งเดียวกันกับค่า S จากค่าบวกย้ายมาอีกฝั่งก็จะกลายเป็นค่าลบแบบนี้ ฝั่งค่า Q เราก็จะย้ายกำลังสองไปอีกฝั่งนะคะ ก็จะกลายเป็น square root แบบนี้ ได้สูตรหาค่า Q ออกมาแล้วค่ะ แทนค่า S ลงไป แล้วก็แทนค่า P ลงไป เสร็จแล้วกดเครื่องคิดเลขออกมา ก็จะได้ค่าเท่ากับ 666.66 กิโลวาร์จดไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวขอใช้แอปคำนวณทางไฟฟ้ามาคำนวณดูบ้าง ว่าจะได้ค่าตรงกันหรือไม่ ไปที่โปรแกรมเลยค่ะ กรอกค่า P ลงไป แล้วก็กรอกค่า Power Factor ลงไป เสร็จแล้วคลิกโอเค โปรแกรมก็จะคำนวณค่าที่เหลือออกมาให้เองนะคะ ได้ค่า S อยู่ที่ 833.33 kVA แล้วก็ได้ค่า Q อยู่ที่ 666 กิโลวาร์ก็ได้ค่าใกล้เคียงกันค่ะ ต่อไปจงหากระแสที่เกิดขึ้นจากค่า P เทียบกับกระแสที่เกิดขึ้นจากค่า Q และเทียบกับกระแสที่เกิดขึ้นจากค่า S ในข้อนี้เขาจะให้เราคำนวณหากระแสของกำลังงานทั้ง 3 แบบเปรียบเทียบกันนะคะ ดังนั้นเราจะต้องหาสูตรทางไฟฟ้าของกำลังงานไฟฟ้าแต่ละตัวก่อน โดยเริ่มจากสูตรการหาค่า P ก่อนแล้วกัน เราต้องการหาค่า P ก็ให้เราเอาค่า P ตั้งแล้วเทียบกับด้านที่ยาวที่สุด ก็คือด้านของค่า S นั่นเอง หน้าตาคุ้นๆไหมคะ บังเอิญดันไปตรงกับสูตรหา Power Factor พอดี แต่เราไม่ได้จะหาค่า Power Factor นะคะ ลึกลงไปกว่านั้น เราจะต้องสร้างสมการที่มีมุมเซตาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะการเปลี่ยนแปลงของมุมเซตามีผลต่อความยาวของด้าน S นั่นเอง ดังนั้นเราจะใช้สูตรอัตราส่วนตรีโกณมิติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ โดยเทียบจากอัตราส่วนของ P คือด้านประชิดมุม ก็ให้เราไปหาว่ามีสูตรไหนที่มีด้านประชิดมุมเป็นตัวตั้ง ก็จะมีอยู่2สูตรด้วยกัน ตัวอื่นๆก็ตัดออกไปก่อนนะคะ มาพิจารณากันที่2สูตรนี้เลย มาดูที่ส่วนของฝั่งหาร จะเป็นด้านของค่า s ก็คือด้านที่ตรงข้ามมุมฉาก มาดูที่สูตรตรีโกณมิติ อันไหนที่หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็คือสูตรนี้นี่เอง เราก็จะได้สูตรความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับมุมเซตาออกมาแล้วนะคะ ดังนั้นด้าน P หารด้าน S ก็เท่ากับ cos เซตานั่นเอง เราต้องการหาค่า P ก็สามารถย้ายข้างสมการหาค่า P ได้แล้วใช่ไหมคะ ง่ายๆ แต่ก่อนจะย้ายข้างสมการ ไหนๆก็ได้สูตร cos เซตาแล้ว เราก็หามุมเซตาไปเลยแล้วกัน เมื่อกี้สูตร P หาร S มันคือค่า power factor ใช่ไหมคะ ก็แทนค่าลงไป เป็น 0.6 ต้องการหาค่าเซตาก็ทำการ invert cos ออกมา ก็จะได้ arc cos 0.6 กดเครื่องคิดเลขออกมา ก็จะได้ค่ามุมเซตาเป็น 53.13 เราก็จะทราบมุมนี้แล้วนะคะ ได้มุมเซตาแล้ว ก็กลับมาหาสูตร P กันต่อ ย้อนกลับไปก่อนหน้านิดหนึ่ง ตรงนี้ต้องการหาค่า P ก็ย้ายค่า S ไปอยู่อีกฝั่ง จากหารอยู่ไปอีกฝั่งก็เป็นคูณ ดังนั้นค่า P ก็จะเท่ากับค่า S คูณกับ cos เซตาต่อไปไปหาสูตรของค่า Q กันบ้าง เหมือนเดิม เอาค่า Q เทียบด้านที่ยาวที่สุด ก็คือด้านของค่า S นั่นเอง แล้วก็ไปเทียบค่าอัตราส่วนตรีโกณมิติเหมือนเดิม มาดูที่ด้านของค่า Q ที่เป็นตัวตั้ง อันนี้เป็นด้านตรงข้ามมุม ก็ให้เราไปดูที่สูตรตรีโกณมิติ ว่ามีสูตรไหนมีด้านนี้เป็นตัวตั้งบ้าง ก็มี2สูตรด้วยกัน ตัวอื่นไม่เกี่ยวก็ตัดออกไปค่ะ ไปดูที่ตัวหาร เป็นด้านของค่า s ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก มาดูที่สูตรตรีโกณ สูตรไหนที่หารด้วยตรงข้ามมุมฉากคะ ก็คือสูตรนี้นี่เอง ดังนั้น Q หาร S ก็คือค่าไซน์เซตานั่นเอง ต้องการหาค่า Q ก็ย้าย S ไปไว้อีกฝั่ง จากหารอยู่ย้ายไปก็จะเป็นคูณ ก็จะได้สูตร Q ออกมาแล้วค่ะ ต่อไป ไปหาสูตรของค่า S กันบ้าง ค่า S มีหน่วยเป็นโวลต์แอมป์ก็คือเอาแรงดันกับกระแสคูณกันนั่นเอง แต่เนื่องจากเป็นระบบ 3 เฟส ก็เลยต้องคูณค่า square root 3เข้าไปด้วย ได้สูตรค่า S ออกมาแล้ว แล้วก็เอาไปแทนค่าในสูตร P ก็จะได้สูตรเต็มดังนี้ แล้วก็เอาไปแทนค่าในสูตร Q ด้วย ก็จะได้สูตรเต็มดังนี้ เมื่อได้สูตรทั้ง 3 สูตรแล้ว ต่อไปก็ไปหากระแสได้เลย โดยเราจะเริ่มจากหากระแสของด้าน P ก่อนแล้วกันค่ะ จากสูตรหาค่า P ถ้าต้องการหาค่า I ก็ย้ายข้างตัวอื่นๆไปไว้ฝั่งเดียวกันให้หมด จากคูณอยู่ก็ย้ายไปเป็นหาร ได้หน้าตาออกมาแบบนี้ เดี๋ยวขอสลับข้างกันเพื่อความสวยงามนิดหนึ่งนะคะ ได้สูตรหากระแสมาแล้วก็แทนค่าต่างๆลงไปได้เลย แทนค่า P ลงไปเป็น 500 กิโลวัตต์ ตรงนี้เป็นกิโลวัตต์อยู่ ก็แปลงให้เป็นหน่วยวัตต์เฉยๆก่อนค่ะ โดยคูณ 10 ยกกำลัง 3 เข้าไป ก็จะได้แบบนี้ แทนค่าแรงดันลงไปเป็น 400 โวลต์ แทนค่าเซตาลงไปเป็น 53.13 ตรงนี้มีทางลัดนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากกดเครื่องคิดเลขหลายขั้นตอน ตรงค่าคอสเซตาเพื่อนๆจำได้ไหมว่ามันเท่ากับค่า power factor ดังนั้นก็แทนค่านี้ลงไปได้เลยค่ะ คือ 0.6 ก็จะประหยัดเวลาในการกดหาค่าโคไซน์นิดหนึ่ง ได้ค่าครบแล้วก็กดเครื่องคิดเลขออกมา ได้กระแสออกมาเป็น 1,202 แอมป์.85 แอมป์ ให้เราจดไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็ไปหากระแสที่เกิดจากฝั่งของค่า Q บ้าง จากสูตรหาค่า Q ต้องการหาค่า I ก็ย้ายข้างสมการหาค่า I ออกมาแบบเดิม ก็จะได้สูตรคำนวณค่า I ดังนี้ แทนค่า Q ลงไป หน่วยเป็นกิโลวาอยู่ ก็แปลงให้เป็นค่าวาเฉยๆนะคะ โดยคูณ 10 ยกกำลัง 3 เหมือนเดิม แทนค่าแรงดันลงไป แทนค่าเซตาลงไป ตรงค่าไซน์นี้คราวนี้ไม่มีทางลัดแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องกดค่าออกมาเอง กดเครื่องคิดเลขออกมา ก็จะได้ค่ากระแสเท่ากับ 1,202 แอมป์.84 แอมป์ ค่าทศนิยมอาจจะแตกต่างกันในการคำนวณของแต่ละท่าน ขึ้นอยู่กับว่าใช้ทศนิยมกี่ตำแหน่งในการคำนวณด้วยนะคะ จดไว้ก่อนค่ะ ต่อไปไปหากระแสที่ฝั่งของค่า S บ้าง จากสูตรนี้หาค่ากระแสก็ย้ายข้างสมการเหมือนเดิม ได้สูตรกระแสออกมาดังนี้ แทนค่า S ลงไป หน่วยเป็นกิโลโวลต์แอมป์อยู่ ก็แปลงให้เป็นโวลต์แอมป์เฉยๆก่อนนะคะ แทนค่าแรงดันลงไป กดเครื่องคิดเลขออกมา ก็จะได้ 1,202 แอมป์.84 แอมป์ เพื่อนๆสังเกตดูกระแสของทั้ง 3 ตัวนะคะ ปรากฏว่ามีค่าใกล้เคียงกัน ดังนั้นเราก็จะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งไปหาค่ากระแสก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับโจทย์ว่าให้ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับสูตรใดมาให้เราใช้คำนวณ เดี๋ยวลองใช้โปรแกรมคำนวณดูก่อนนะคะ กรอกค่าแรงดันลงไป คลิกโอเคด้านบนสุด ก็จะได้ค่ากระแสออกมา จบข่าว